วันนี้กกต.ขอบอกในเรื่องสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุตรดิตถ์และสกลนครได้รับเกียรติบัตรให้เป็นองค์กรคุณธรรม สำนักงานกกต.จังหวัดอุตรดิตถ์ได้รับเกียรติบัตรการประเมินองค์กรคุณธรรมประจำปีงบประมาณ 2565 เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ จากคณะอนุกรรมการส่งเสริมคุณธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ และสำนักงานกกต.จังหวัดสกลนคร ได้รับเกียรติบัตรผลการประเมินองค์กร ประจำปีงบประมาณ 2564 ระดับส่งเสริมคุณธรรม จากคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ในการดำเนินการให้เป็นองค์กรคุณธรรม ภายใต้แผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติฉบับที่ 1 พุทธศักราช 2559 ถึง 2564 ในการนี้สำนักงานกกต.ขอแสดงความยินดีกับผู้บริหาร พนักงาน และลูกจ้างของสำนักงานกกต.ประจำจังหวัดอุตรดิตถ์และสกลนคร ที่ได้ร่วมมือร่วมแรง ร่วมใจ ในการส่งเสริมพัฒนาและขับเคลื่อนคุณธรรม จนได้รับการคัดเลือกให้เป็นองค์กรคุณธรรม ถือเป็นแบบอย่างที่ดีและน่าชื่นชม ในการส่งเสริมพัฒนาและขับเคลื่อนคุณธรรมในองค์กรต่อไป และพบกับกกต.ขอบอกในตอนต่อไปครับ